สวัสดีค่ะ KNcrazy เองนะคะ
สวัสดีครับผมพบกับผม D3X นะครับในเกม ARK Survival Evolved นะครับซึ่งตอนนี้ครับมี patch ใหม่ล่าสุดเลยนะครับก็คือเวอร์ชั่น 219.0 นะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่ามันก็จะมีของใหม่เข้ามานะครับ สัตว์ใหม่ด้วยแล้วก็ระบบใหม่ๆด้วยนะฮะ ของอย่างแรกก็คือนะครับ saddle ของสัตว์นะครับซึ่งมีอยู่2ชนิดด้วยกันนะครับที่เข้ามาก็คือเป็น saddle ธรรมดาแล้วก็เป็น แพลตฟอร์มนะครับผมซึ่งสามารถสร้างสิ่งปลูกสร้างข้างบนหลังของสัตว์ตัวนั้นได้นะครับ ซึ่ง สัตว์ที่เข้ามาใหม่นะครับก็มีอยู่ตัวหนึ่งนะครับก็คือ Mosasaur นั่นเองนะครับ ก็หน้าตาจะคล้ายๆกับ ถ้าใครดู Jurassic World นะครับที่มันงับ ไอตัว ไดโนเสาร์ตัวนั้นลงไปในน้ำนะครับตัวนั้นเลยนะฮะ ตัวใหญ่ๆนะฮะแล้วก็ระบบเกมที่เข้ามาใหม่ก็คือเป็น Life Cycle นะครับของสัตว์นั่นเองก็คือตั้งแต่ ตัวเล็กนะครับจนโตเป็นตัวเต็มวัยนะครับผมซึ่งรูปร่างลักษณะของสัตว์ก็จะแตกต่างกันด้วยนะครับตอนนี้นะครับก็จะมี Mosasaur saddle นะครับ ก็ใช้ point 60นะครับแล้วก็ แพลตฟอร์มก็จะใช้80นะครับซึ่งใช้เยอะพอสมควรเลยนะฮะ น้องขวัญครับ
คะ ฟังเพลินเลยนะคะเนี่ย
ทำอะไรครับ ทำไมปวดอึเหรอทำไมต้องนั่งอึอย่างนั้นด้วย
เอ้บัดอึบัดอึ
<laughs> น้องขวัญ
จ๋า
แนะนำหน่อยครับว่าเราจะต้องเตรียมตัวอะไรลงไปบ้างนะครับ
เราก็ต้องใส่ชุดประดาน้ำดาดีดาดีดำลงไป <laughs> ลงไปในน้ำไงพ
<laughs>
ี่
และอะไรต่อ
ก็ต้องมีธนู ยาสลบค่ะ
เนื้อหน้าไม้
ใช่ ถูก
ก็เราก็เตรียมกันไปคนละ100ลูกนะครับน่าจะพอหรือเปล่า
100 ลูก อืม
ก็พี่ฝากน้องขวัญ
อะไรเหรอหนักเหรอ
<laughs> เอาแพลตฟอร์มไปหน่อย <laughs> หนัก
โอ้ my god แล้วหนูจะหิ้วได้ปะนี้ ได้อยู่ได้อยู่
น้ำหนักเท่าไหร่ขวัญเอามาเท่าไหร่
โอเคได้อยู่ได้อยู่ ไม่เกินความสามารถ
ได้ฮะ
ได้ค่ะได้
ไม่เกินความสามารถของ ผู้หญิงคนนี้
KN Crazy yeah
ก็เราจะไม่พึ่งสัตว์นะครับเราจะว่ายลงไปเลยเนี่ย
โอ้โหสดมาก
<laughs> คิดว่าน่า จะไหวนะ
แล้วมันอยู่ตรงไหนอะ
ก็ เห็น เขาบอกว่ามันอยู่ที่จุดที่ลึกที่สุดนะครับซึ่งตอนนี้เราก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่ามันชอบกิน kibble นะครับที่ทำจากไข่ของไดโนเสาร์ตัวไหนนะครับ
อือฮึ
ยังไงก็ต้อง สุ่มๆดูสุดท้ายอาจจะได้เอาหาเนื้อน่องให้มันกินนะครับ
ก็ยังดีพี่ถ้าเกิดมันกินเนื้อน่องอะนะ
เนื้อน่องมันต้องกินอยู่แล้วแหละแต่มันจะได้ไม่เยอะดิ
อิอิ อ่ะฮะ
ป่ะ ป่ะป่ะ นะครับก็ สิ่งที่เราจะไปกันนะครับก็จะอยู่ตรงที่ดันเจียนใต้น้ำนะครับ
ลงไปยังไงอะ
ตรง ก็
ลึกๆเลยเหรอ
ใช่ครับ ไปถึงก้นเลยนะครับ รู้สึกว่าจะอยู่ร่วมกันกับเนสซี่นะครับ เพราะฉะนั้น
อ๋อ
เราจะหลอยมันแล้วเราก็หนีเข้าถ้ำนะครับ
<laughs>
อ้าวขวัญไปไหนแล้ว
อยู่หน้าพี่เนี่ย
เอาเฮ้ย
ลงมาสิ
เอาเหรอ เฮ้ยทำไมเร็วจังอะ
ไม่รู้ว่าหนูวิ่งว่ายไวมาก
เฮ้ยพี่เห็นเนสซี่แล้ว
เฮ้ยนั่นเปล่าอ๋อเนสซี่ เนสซี่เนสซี่
เย่เฮ้ยมันมาแล้ว <laughs> ชิบหายแล้ว แทงสิครับ
อ้าว
ชิบหายแล้วแทงแม่งเลย
หนูไม่มีหอก
ตายแล้วครับ
พี่จัดการมัน อะไรตายเนสซี่ตายโอ้รวดเร็วมากพี่หนูไม่มีหอกแล้วฉลามกำลังมา
ใช่ อ้าว ไม่เป็นไรครับ
หนูมีแต่ธนู
ตายครับ
ดีมาก GGX ตรงไหนนี่
อี มันต้องอยู่ข้างล่างนี่แหละ ลงมาอีกสักนิดหนึ่งนะครับน่าจะใกล้แล้วแหละ ทำไมมันเวิ้งว้างมันปรับแพทใหม่นี่หว่าไม่ได้ลงน้ำมานานแล้ว
อุ้ยอู้ตกใจ มาถึงจุดสูงสุดของแมปตกใจ
นี่ถ้ำอยู่ฝั่งนี้ถ้ำอยู่ฝั่งนี้ อย่าไปกลัวนะครับฉลามนี่มันช้าครับ ยังไงเราก็ไวกว่าอยู่ดี
โอ้ ฉลาม
ตามเราไม่ทันหรอก เย่ ก็นะครับที่เราเอาใส่ชุดตรงนี้มานะครับเพราะว่า จะได้อยู่ในน้ำได้นานๆ
ครัชผม
ยังไม่ถึงนี่หว่าด้านอยู่ข้างหน้านู่น
แหมผมใส่กางเกงแป๊บ
ก็เราเลือกที่จะใส่กางเกงเป็นกางเกงขนสัตว์นะครับเพราะว่า มันช่วยเรื่องอุณหภูมินะครับเพราะว่าถึงจะใส่ชุดประดาน้ำมาแต่ลงมาใต้น้ำก็ยังหนาวอยู่ดีนะครับ
ใช่มันจะปรับอากาศหนาวได้ดีมาก
ใช่ นี่ไงถ้ำอยู่นี่
เอ้าเออแปลกๆเนาะ ทำไมนี่ถ้ามันอยู่สุดแมปเลย
เฮ้ย เดี๋ยวพี่เห็นตัวอะไรใหญ่ๆอยู่ฝั่งนู้น
ใช่เปล่า
ใช่ปะวะ
เฮ้ยตัวนี้เปล่าอ้าใช่เหรอเดี๋ยวเข้าถ้ำก่อน
เฮ้ย ใช่ เคเขาทำก่อนเขาทำก่อน
อ้า
เดี๋ยวมันกัด เอื้อโดนเงาแล้ว
หนูเข้ามาแล้วพี่
โอ้แม่งตัวโอ้โหโหดโคตร
โอ้
ยิงแม่งเลยหมันไส้
<laughs>
นี่ไง
ยิงเลยเหรอ
<laughs> เลยครับ
มาดิมาดิ จุกจัก
เนี่ย
โอ้ตัวใหญ่มาก
โคตรใหญ่อ่ะ
โอ้สวัสดีพี่น้อง
ตัวเองเห็นตัวอะไรใหญ่
โอ้
เดี๋ยวนี้นะครับว่าเราจะยิงไปคนละเท่าไหร่เนี่ย
โอ้ โหโดนตีทีแม่งเลือดเหลือ น้อยหนึ่งเองเหรอ
ใช่แรง
ตีแรงมากอ่ะ
ดู คือเลือดพี่นี่แบบ
โอ้โหเมื่อกี้เกือบตายอ่ะพี่
ตรง ใช่ใช่มันกัดแรงมาก ดูดีเลือดเหลือแค่เท่าไหร่เนี่ย
หนูเหลือนิดเดียวแล้วก็กระดูกหักด้วยอ่ะ
เฮ้ย ขึ้นไปบนน้ำก่อนมันหนาวปะ
น่ะนิดนึง
ก่อนเดี๋ยวตายนะ
ไม่เป็นไรพี่
ขึ้นไปจากน้ำก่อน จริงเดเลือดมันลดนะ
เออโอเค เฮ้ยพี่อย่าว่ายไปว่ายมาสิอยู่นิ่งๆเมื่อกี้มันกำลังดีแล้วเนี่ย เดี๋ยวมันมาตีอีก
เดี๋ยวเราลองดูนะครับว่าเราใช้ไปทั้งหมดกี่นัดนะครับ
ค่ะ
มันจะตายปะเนี่ยดูดีมันเลือดออกอ่ะเนี่ย
เฮ้ยนี่มันอยู่ธนูยาสลบนะจะตายได้ไง ต้องสลบดิ
นั่นดิ กลัวเป็นบั๊กไง
วู้
เฮ้ยหลับแล้วหลับแล้วหลับแล้ว
อ๋อนี่ไงเอาแล้ว
โอเคโอเคเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนนิดนึง
หนูก็ต้องขึ้นเหมือนกันไม่ไหวแล้วตอนนี้โอ้โหแดงเถือก
กินนงกินเนื้อก่อนนะครับ ก็นะครับ ใช้ไปทั้งหมด พี่ใช้ไป26นัดอะขวัญใช้ไปเท่าไหร่
อ่า85ใช้ไป15นัด
15นัดบวก26 เป็น41นัด
อืม อือหือ
ใช้ไป41นัดเองทำไมน้อยจังไม่ว่าอะไรเนี่ย ขอดูหน่อยสิ
รีเบอรี่
อีเวล4นะครับเป็นตัวเมียนะครับ
เวล6เว้ย
เออ6เฮ้ยดูไงเป็น4วะ
<laughs>
เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ย
ตาลายแล้ว โอเค
ให้ตายเถอะ
ใส่ถังเขียวไปก่อน
เย่ ก็ยังไม่รู้นะครับต้องรอก็คือข้อมูลที่ผมหามาทั้งหมดนะครับก็มาจากวิกินะครับ
อือหือ
จะมีหน้าของ ARK โดยเฉพาะเป็น Official เลยนะครับที่เขาผู้ผลิตผู้พัฒนาเขาน่าจะเป็นคนไปใส่ข้อมูลเองหรือเปล่านะฮะ
อ๋อ
แต่มันก็ยังไม่อัปเดตเลยนะครับว่า <laughs> มันชอบกินอะไร ก็คิดว่าพรุ่งนี้
มันชอบกิน เนื้อพี่แน่ๆ
ใช่ เฮ้ยแน่นอนเพราะมาถึงก็กัด
<laughs>
โอ้โหกอเกือบแตกอ่ะโดนกัดไปทีเดียวเองอ่ะอะไรจะรุนแรงขนาดนี้
หนูเหมือนจะไม่โดนมันกัดนะโดนมันตวัดมือใส่
เฮ้ยตะบัดมือเลยอ่ะ
เออ
มันมีมือที่ไหนอ่ะ
มันก็คีบมันนั่นแหละมันตวัดปึ๊กกระดูกหักเลยอะ โอ้โหโหดร้ายมาก
พี่ว่ามันใหญ่มากมันใหญ่กว่าทีเล็กอีกนะครับ
เดี๋ยวฉันจะมาดูเทียบกับตัวคนอือหือฉันยังไม่ได้ทันคีบมันเลยเนี่ย <chuckles> ตัวใหญ่มาก
น่าจะพอๆกับบอนโต้หรือเปล่าเนอะ
อืม
พอๆกับบอนโต้
พอๆกันนะพี่ ตัวสีอะไรนี่
ไม่รู้ครับต้องขึ้นไปสู่ผิวน้ำนะครับ
ถึงจะรู้อีอี
อีอี ใช่ เดี๋ยวนะครับเฮ้ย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 เนสซี่
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร อ้าวพี่มันมากัดตรงนี้ด้วยพี่ล่อมันไปสิ
เดี๋ยว เวนตาย โธ่ เสียหมด อ้ว ชูจะแตกไหมเนี่ยโอ้ยจะตายแล้ว โอ้
โอ้ย
โอ้โอ้ จะตายแล้วโดนกัดไม่กี่ที
ลิซี่มาไงวะ
โอ้ย โอ้โห
โอเคพี่เลือดมันยังเยอะอยู่ไม่น่ากลัวเท่าไหร่
ใช่แต่ว่าค่า taming effect มันจะลดลงครับ
เออว่ะไวมากอ่ะเออหนูมายัดถังเขียวก่อน
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเราลองดู
สวัสดีหนูน้อยอืม
status มันนะครับเลเวล4นะครับ เลือดจะอยู่ที่ 3,600 นะครับ stamina อยู่ที่ 440 ค่าอาหารที่ 8,000 นะครับซึ่ง เหลือเฟือนะครับ
อือหือ
น้ำหนัก 1,326 โอ้โหรับรองว่าแบกป้อมแบกอะไรได้แบบสะใจ
โอ้โห
นะครับ melee damage อยู่ที่
โคตร เยอะอะ
110 movement speed ที่ 100% นะครับซึ่งหลังจากจับเสร็จแล้วนะครับ มันก็จะบวกเลเวลอยู่แล้วนะครับซึ่งค่าพวกนี้ ดูตอนนี้ก็ยังไม่เห็นผลนะครับเพราะมันจะ random อีกทีหนึ่งนะครับ
อืมใช่
ไม่รู้ว่ามันจะขึ้นอะไรไปขนาดไหน ส่วนค่าดาวอยู่ที่ 3,900 นะครับ โอเค 3,900 ดูจากค่าดาวนะครับคือมันลงไวโคตรๆเลยนะครับ โอ้โหลงแบบ ลงทีหนึ่ง10 กว่าเลยนะครับ พวดพวดพวดคือลงไวมากนะครับแล้วก็ส่วนค่าอาหารเนี่ยลงช้ามากนะครับ ซึ่งกว่าจะหิวเนี่ยโอ้โห ปัญหาใหญ่คือเราไม่รู้มันชอบกิน kibble อะไรเนี่ยครับเดี๋ยวยังไงผมตอนนี้ผมพก kibble ไข่ T-Rex มา47 ชิ้นนะครับลอง
อือหือ
ก็เดี๋ยวจะไปหาเนื้อน่องมานะครับแล้วก็ kibble ด้วยแล้วก็ raw meat ด้วยเดี๋ยวจะโยนไปพร้อมกันเลยนะครับ
ค่ะ
ก็เราจะดูกันว่ามันจะเลือกกินอะไรนะครับ ถ้ามันเลือกกินน่องแล้วไม่กิน
อ๋อ
kibble ไข่ T-Rex ก็แสดงว่าไม่ได้ชอบไข่ T-Rex นะครับ
ใช่
นี่คือการทดลองเบื้องต้นของเรา
<chuckles>
<laughs> ก็ โอเคตอนนี้ก็คงต้องปั๊มแล้วแหละครับมันลงโคตรไวจริงๆเนี่ย
ไวมากอะ ต้องอยู่ดูตลอดแล้วแม่งหนาวมากพระเจ้า
ใช่ก็ต้องรีบขึ้นอีกอะ อะไรเนี่ยแล้วกลางคืนแล้วด้วยเนี่ยมืดหมดเลย
ใช่ไง
หมอกลงด้วยนะ
ใช่ มีแต่อุปสรรค
ความหิวมันประมาณลดไปเกือบ 2,000 นะครับตอนนี้ก็ประมาณ 6,140 จาก 8,000 นะครับก็ 1,900 นะฮะ
อือฮึ
ประมาณ 1,900 ก็น่าจะกิน kibble ได้ประมาณ25 ชิ้นเกือบ 30 ชิ้น
ค่ะ
ประมาณ25 ชิ้นนะครับแต่ทีนี้คือเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันกิน kibble อันไหนนะครับ
อือฮึ
ซึ่งเอา narcotic มาทั้งหมด300เนี่ยมันเหลือแค่นี้เองเนี่ยเพราะมันลงเร็วมากเลยเนี่ย
ใช่ไวมาก
เพราะนั้นเราก็ จะเอาเนื้อน่องไปด้วยนะครับ kibble ไปด้วยแล้วก็ raw meat ไปด้วยนะครับ transfer all ไปเลยนะครับ โอเคเอาแล้วนะ
โอเค
ปัง
กินไหมเนี่ย
กินอะไร
เหมือนจะไม่กินนะ kibble T-Rex อะ เงียบกิ๊บ
ไม่กิน kibble ครับกินแต่น่องนะฮะ
ใช่ ไม่กิน kibble
ชิบหายแล้วมันไม่ได้ชอบ T-Rex โอ้โหแล้วมันขึ้นช้า
<laughs>
ตายแล้วครับ
แน่นอนค่ะ4 ชั่วโมงค่ะ <laughs>
โอเคขวัญงั้นเดี๋ยว พี่ไปหา narcotic มาก่อนข้างบน
โอเคค่ะ
ครับ ครับผม ปึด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 
เฮ้ยมันจะพอหรือเปล่าเนี่ย เนื้อน่องเนี่ย
ไม่เป็นไรมี raw meat อยู่ข้างในพออยู่ละ
7,200แล้วนะ
พอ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 
7,300 7,400
ไม่เนื้อน่องเหลืออยู่แล้วแหละ
หมดแล้วเนื้อน่องหมดแล้วสุดท้ายเหลือรอมิดอีก40
เพราะมัน ก็ให้มันกิน raw meat ไปก่อน
พอดี
<sighs>
โอเค ยังไม่ถึงตัวทีเลย
ยังไม่ถึงครึ่งเลยเหรอเกินครึ่งป่ะ
ใช่ ไม่ถึงครึ่งเลยยังไม่ถึงตัว
โอ้โห
ทีเลยอ่ะยังไม่ถึงครึ่งเลยอ่ะ
ตายแล้วครับ ตอนนี้กี่โมงครับขวัญ
ตอนนี้ ตี 3:36ค่ะ
ครับก็คงจะจับได้ตอนเช้าเนี่ย
ใช่ค่ะ คงจะเป็นเยี่ยงนั้นแหละนะ
<laughs> โอ้ เงิบเนี่ย ตี 3:36นะครับก็จับอีกทีก็น่าจะ <sighs> ตี 5นะครับอย่างน้อย
6 โมงเช้า <laughs> 6 โมงเช้าแน่นอน
เราจะทำตามสัญญา เฮ้ยไม่ใช่ละ
ขอเวลาเอ้ย <laughs> โอ้โหเนี่ยเอามาเพิ่มอีกกี่ร้อยเนี่ย
อายุมัน 400 500
500 เหรอ 500 500
500 น่าจะพอนะ500ไม่พอไม่พอหรอก
<laughs> พี่ให้ลูกกระสุนมันกินด้วย <laughs> หรือเขาทาน
ไม่พี่ transfer
for all <laughs> เทิร์น
ออก
for all มาหมดเลยค่ะลูกกระสงลูกกระสุน เอ้ยหิวอ่ะไม่ไหวแล้วจะดาวขึ้นแล้ว มีเนื้อไหมคะ
มีครับ มีถั่วไหม
ขอหน่อยค่ะ มีไม่มีถั่ว อ่า
มันขึ้น60เลยไม่ขึ้น40มั้งหนึ่งชิ้นอ่ะ
หนูก็ยัดไป6
ถ้าเป็น
ชิ้นเลย <laughs> รวดเดียว
โอ้ไม่น่าทำไมหมดเลย
<laughs> หนูเป็นคนที่แบบว่ายัดอะไรก็เกินเหตุเหมือนถังเขียวอะเออยัดอย่างเดียว ไม่ได้ดูหรอก
ก็ดีอ่ะ ถ้าอย่างนี้ก็ดีเพราะว่า ถังเขียวที่บ้านพี่นี่แบบเยอะมากอ่ะ
โอเค ได้ หนูจะยัดให้หมดเลย
คือมัน เยอะเพราะ มันเยอะเพราะอะไรเพราะว่า
เพราะ
ปั๊มเลเวลไง
อ๋อนั่งทำใช่ไหมนั่งทำกึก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 
ปั๊มเลเวลด้วยถังเขียว คือวันหนึ่งนี่อย่างน้อยก็300-400แล้ววันหนึ่ง
<chuckles> อ๋อ
เนื้อเน่าก็เยอะไงเอาทีเล็กไปงำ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 มาเนี่ยมันก็เน่าคาตัวนั่นแหละ
อือหือ
เพียบ
This is dinosaur <gasps>
มันลงทุกๆ1วินี่ลงมา2ครั้งก็น่าจะวิละ30เลย
โอ้โห
เชี่ยแม่งแบบ
จับยากหิวก็ยาก
ลงแบบ
กินก็ยากอีก
ใช่
<chuckles>
คือเขาแบบอะไรเนี่ย
จับมาแม่จะใช้งานให้คุ้ม
ลองใส่แว่นดูก็จะเห็นสีที่แท้จริงของมัน
ม่วงเหรอ
ออกน้ำเงินลายดำปะ
ไหนไหนใส่แว่นแป๊บ มีแว่นมานะคะแต่ไม่ใส่ค่ะ
แต่มันก็อาจจะเพี้ยนนิดนึง
โอ้โห
มันก็อาจจะเพี้ยนนิดนึง
หนูดูเป็นสีเหมือนสีม่วงๆหน่อยนะ
ใช่ เดี๋ยวต้องขึ้นไปโดนแดดอะนะของจริง
งั้นนะ ใช่ โอ้โหใส่แว่นนี่รู้สึกเหมือนประมาณว่ามันไม่ได้ขัดมานานใช่ไหม เบลอมาก
<laughs> มีลาย ประมาณว่าตะไคร่น้ำเกาะอะไรอย่างงี้
ใช่ เป็นยังไงบ้าง
ประมาณ1-2ชิ้นนะครับก็น่าจะตื่นแล้ว
อืม
นะครับผม
เอ้ยใกล้แล้วโห เรารอกันมาอย่างยาวนาน
ใช
<chuckles>
่
ตอนนี้ตี 4:42นะคะเราก็ใกล้จะจับมันได้แล้ว
เท่าไหร่นะ
ตี 4:42ค่ะ
ตี 4:42นะครับ
ใช่
ก็หลักจากวันจริงๆมันก็จะเริ่มจับก็ประมาณตี 2
ใช
นิด
่
ๆก็อันนี้คือพยายามหาเนื้อน่องให้ได้มากที่สุดนะครับถ้าเป็น raw meat เนี่ยก็
รอไปชาติหนึ่ง <chuckles>
คงจะไม่ คงจะนานกว่าแมมมอสด้วยซ้ำนะครับแมมมอสว่านานแล้วนะ
ใช่ อันนี้นานกว่าเยอะหนูว่านานกว่าเยอะอะ
โอ้โห ใช่นี่เราขี้โกงเราใช้เนื้อน่องนะครับ
<chuckles>
ถ้าใช้ raw meat นี่ตายแน่ๆ
สรุปว่าเขากินคิบเบิลไหมคะ
เขากิน kibble ครับตอนนี้ข่าวล่าสุดมาละนะครับแต่เป็น
อืม
kibble ของนกยักษ์นะครับ
นกยักษ์
ใช่คริสโคแอตลาสนะครับ
อ่า
ซึ่งเรามีนกแล้วแต่เราไม่มีไข่นะครับ <laughs> แล้วกางเกงเธอไปไหน
ก็อยากจะโชว์โป๊นิดนึง
เฮ้ย
หนาวดีชอบ <chuckles>
อากาศมันร้อนใช่
ใช่อากาศมันร้อน
<laughs>
แบบนี้นี่หนาวดีซีดซาดเลยอ่ะพี่
เฮ้ย มันเกี่ยวกันหรือเปล่านะ
เร็วๆลูกรีบตื่น
รีบกินรีบตื่นดูนะครับเพิ่งปั๊มไปเต็มๆนะครับ
รีบกินรีบกิน
ก็ประมาณ5นาทีเท่านั้นเองนะครับมันก็โอ้หิวแล้วเนี่ย เราอะหิวละ
อืม <chuckles> เราอยู่แล้วรีบขึ้นไปกิน
ประมาณ ใช่ประมาณ
หนูกินแล้วอ้า
อ่านเย้ได้แล้วนะครับโมซาซอรัสนะครับ
ได้แล้ ว
ก็ต้องรบกวนน้องขวัญนะครับใส่
จัดค่ะ
อ่านให้
อ่านโอเคค่ะเรียบร้อยใส่แล้ว
ชื่ออะไร โม
หนูอยากขี่หนูจะขี่ ไป โอ้
แต่ว่ามันว่ายช้านะเนซี่ว่ายไว
<chuckles> ขึ้นเลยปะ
ขึ้นเลยขึ้นเลยเดี๋ยวพี่ตามไป
หนูไม่รู้ว่าทางนี้ขึ้นหรือเปล่า ขับขี่แบบนี้แล้วงง
แต่ มันก็ไม่ได้ช้านะมันเหมือนจะช้าแต่ว่าตัวใหญ่เนอะ
ๆมันก็เดือบๆขึ้นไปเรื่อยๆอ่ะเออ
คือเราปกติใส่ตีนกบเนี่ยต้องว่ายไวไวมากๆเลยแต่นี่คือ
ใช่ค่ะว่ายไวมาก
ตามไม่ทันเลย เพราะฉะนั้นแสดงว่ามันต้องโคตรไวแหละแต่มันตัวใหญ่อะเหมือนนกยักษ์อะเนาะเราขี่แล้วมันเหมือนบินช้านะแต่จริงๆมันไว
<chuckles> อืมอืม ใช่ อ๋อพุ่งทะยานสู่อากาศแดดจ้า
เดี๋ยวพุ่งออกไปตายแล้วพุด
แดดจ้าโอ้โหพี่ สุโก้ยมันตัวสีฟ้าฟ้านะ
ใช่เหรอ
เออฟ้าฟ้ามายังอ่ะ
อ่า อีก
เดี๋ยวเอาไปใกล้ๆฝั่งเลยนะ
แป๊บนึง
โอ้โหแต่ว่าใกล้ๆฝั่งนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะทีเร็กสามตัว <laughs>
เฮ้ยสู้ได้สู้ได้
เอ้ยมันขึ้นบกได้เหรอ
เลือดมันเยอะ ไม่ได้
อ้าว โหคิดว่าจะเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำครึ่งบกได้เฮ้ยมันไปกัดนกเราแล้วพี่นกใหญ่เราอะ ทีเล็กสองตัวไปกัดอยู่อะ เยี่ยปืนไปยิงมันเด้ โหตัวใหญ่มาก
ไม่ได้ครับ
ไอ้บ้าเอ้ยไหนขอดูหน้าชัดๆหน่อยสิลูก โอ้โห
เฮ้ยเขามีการชะโงกหัวด้วยนะ
<laughs>
เฮ้ยเท่ว่ะลองขี่ดิ
ขี่ดิเอาขี่ดิ หนูกำลังดูหน้ามันอยู่ไหนดูหน้าหน่อย โอ้ยตัวบะหือมามาก
นี่ เฮ้ยอ่านเท่ว่ะ
ใช่อ่านเท่มาก
เหมือนแบบ เดี๋ยวนะครับโอ้โหแล้วถาด
ฐานใหญ่มากอะพี่
น่า น่าจะวางข้างล่างได้สามชิ้นแบบเหลือๆด้วยนะครับอาจจะได้สี่เลยด้วยซ้ำถ้าเบียดเบียดกัน
ใช่ใช่ โอ้ยเสือมันมาน่ะเสือมันมาอยู่ใต้คอยตัวเนี้ย
จริงเหรอ
เออไปจัดการเสือดิพี่ลงไปข้างล่าง
อยู่เหรอ
นั่นไงนั่นไงอ้าว
เอาตัวนี้แดกแม่งเลย <laughs> กิ้งเลย้นะ
<chuckles> โอ แล้วหนูก็กิ้งตกลงไปด้วย
อุ้ยโทษครับ
โอ้ใจร้าย
จริงเฮ้ยทำไมเวลมันขึ้นเร็วอย่างเงี้ย ค่าตัวเดียวนี่นะอ๋อเมื่อกี้ค่าทีเล็กแล้วมันแชร์มา
เท่าไหร่ อ๋อ
โอ้แต่กดเลือดทีนึงนี่ขึ้นแบบ มหาศาลอ่ะ
ตอนเราจับมันเวล6ใช่ไหมอ๋อตอนนี้เวล11แล้ว
ใช่
เยี่ยมเลย
ขึ้นมาสามเวล
ขี่ขึ้นมาอีกได้ไหมเกยตื้นอะไรเงี้ยไม่ได้ติด
ติดแล้ว ติดพุง
ติด
เฮ้ยตัวมันสีขาวปะเนี่ยเดี๋ยวลืมถอดแว่นื
อ มใช่มั้ง
ถอดแว่นมาถอด
เออขาวขาว ขาวนวลนวล
เพราะมันโดนสีน้ำเข้าไปมันก็เลย
ดูเหมือนสีฟ้าฟ้าเนอะ
เฮ้ยทีเล็ก
โอ้ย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  พี่
เฮ้ยติดพี่ติดในตัวมันน่ะออกไม่ได้
ไหนลองโผล่ขึ้นมาแบบพรวดได้ไหม เหมือนในจูราสสิกใช่ไหม
ได้ ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> เอา
ก็แบบแห่มาข้างหลัง
อ๋อแค่แห่แค่นี้เหรอโหคิดว่าจะโผล่พรวดมากินนกได้
เดี๋ยว เดี๋ยวเราลองคลิกขวาดูนะครับ งับ งับแบบตีตีพุงงุ้งงิ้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 งนะครับน่ารักมาก
อืม อ่า โจมตีน่ารักมุ้งมิ้ง
ลองคลิกขวาดู
ฉลามข้างหลังพี่โจมตีมาเลย
ไม่เกิด ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยครับคลิกขวาก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ฉลามฉลามฉลาม
ฉลามกล้าเหือแต่มันกลับตัวช้านะเนี่ย
กลับตัวช้ามากใช่เพราะตัวมันใหญ่
มันอ้วนนั่นเองนะครับ
<chuckles> งับ
ครับ
เออ
ตายเลยครับโหโคตรแรง
ตาย
งับไปสองทีเองอะ
แต่มันตีแรงมากใช่
ได้แรงมากจริง คลิกขวาไม่เกิดอะไรขึ้นกดตัว C ก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับคือไม่มีอะไรเลยนะครับนอกจากกัดอย่างเดียวนะครับ
อ๋อคิดว่าจะแบบว่ามีโหมดพุ่งอะไรเงี้ยพุ่งทะยานขึ้นจากน้ำหนูว่าเท่ดีนะ <chuckles>
พุ่งทะยาน
เออพุ่งทะยานมากัดนกอะไรเงี้ยแบบนกเฉียวๆน้ำอะไรเงี้ย
พูดเป็นร้องเพลงเลยนะพุ่งทะยาน
<laughs> แต่วันนี้นะคะเราก็สามารถจับโมซาโซได้แล้ว
แหมน่ารักมากเลยนะครับ
ใช่ตัวใหญ่มากอะ ยิงปืนทำไม
<laughs> ยิงขู่ยิงขู่ยิงขู่
<chuckles> อ๋อ ก็ part นี้ก็ไว้แค่นี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวยังไงก็อย่าลืมมาติดตามกัน part ต่อไปนะคะสำหรับเกม ARK Survival Evolved นะคะ
ครับผม
บ๊ายบายค่ะ
ก็บ๊ายบายครับ